สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันเกิดของพ่อของหนูจะมาไปรีวิวการเค้กนะคะน้องหนูชอบเค้กมาก แต่ว่ามันยืนมันติดอยู่อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
กว้าง
เริ่มเลยค่ะ
อร่อย
เราไม่เสร็จแล้วนะ
ดูดิ
น่าอยากกินไหนน่าอยากกินให้อร่อยเลยจุนกินนะ
ดูดิ
อร่อยมากเลย
<laughs>
อ๋อ ตัดแดงเลยนะ
ช็อกโกแลตอร่อยมากอ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างลูกอร่อย
ยิ้มหนูฉีกแดง โอ้ยบิง
อ้าปาก
อร่อยอ่ะน่าอร่อยมาก
เค้กอร่อยมาก ขอบคุณแม่กับลูกมากนะคะ ที่อุตส่าห์จัดเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะ